นี่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ โอ้ ใส่ใส่ตุ่มสิบหลังเนาะค่ะเนาะนี่
แม่นครับ
ป๊าดเบิ่งเด้อค่ะ
สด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  สดมาก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปดักไส้กุ้งนะคะ ไปดักเอากุ้งฝอยเนาะ เอามาไว้ถ้าก้อยกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเหยื่อกันก่อนจ้ะ สวัสดีจ้าบ่าวเหลิม
สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปใส่ไส้กุ้งบ่คะนี่
ตุ่มครับตุ่ม
อ๋อ เขาเอิ้นว่าไส้ตุ่มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อเหยื่อมีมีหยังแหน่จ้ะเหยื่อนี่
ของอาหารปลาดุกแล้วก็ผสมข้าวคั่วนิดนึงครับ
อ่า เหยื่อก็สิมีหัวอาหารปลาดุกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นผสมกับข้าวคั่วแม่นบ่คะ
แม่นครับ
ผสมข้าวคั่วนิดนึง ใส่หยังอีกบ่คะ
บ่ครับบ่ได้ใส่หยังแค่นั้นเลย
มีมีมีสองอย่างบ่แล้วก็หยอดน้ำจักหน่อยแม่นบ่นี่
แค่นี้ หยอดน้ำกับมันมันปั่นได้
อ๋อ หยอดน้ำเพราะมันปั่นได้เนาะค่ะเนาะ มันได้ผลดีบ่คะสูตรนี้
ก็ที่ใส่มาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
อ๋อ เฮ็ดแต่แบบนี้เลยเนาะ อืม เดี๋ยวมื้อแลงจั่งเอาไปใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เตรียมไว้ นี่เราก็ อันนี้คือเหยื่อเหยื่อมันเหลือน้อยแล้วแม่นบ่
แม่นครับ เติมเข้าไป
เหยื่อเหลือน้อยเราก็เอามาปั่นเติมเนาะค่ะพี่น้อง ได้จักหลังค่ะมื้อนี้
สิบลังครับ
นี่ เพิ่นสั่งใส่ตุ่มมาใหม่นะคะ เพิ่นสั่งใส่ตุ่มมาสิบหลังนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราจั่งมาเบิ่งกันเนาะว่ามันมันสิได้ได้ผลบ่นะคะเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด เราก็เอาตัดเป็นผ้าเขียวนะคะเนาะน้อยๆ แล้วก็เอาไปมัดไว้กับอันนี้นะคะ นี่ นี่ก็สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปจั่งซี้ เอ้ยนี่ค่ะ
อยู่นั่นนี่
อันนี้คือเวลา เวลาเรากางใส่แม่นบ่คะ นี่คือเวลากางใส่นะคะ เพิ่นก็สิผูก ผูกเหยื่อ ผูกเหยื่อล่อไว้ทางในนี่ค่ะ นี่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เหยื่อนี่เราเฮ็ดจั่งซี้มันเก็บได้โดนบ่คะนี่
โดนครับถ้าเราใส่บ่เบิดเราก็ผึ่งไว้
อืม
แห้ง
เราผึ่งไว้ว่าติ เอ้า คันเราผึ่งไว้มันมันสิ มันสิหอมคือเก่าบ่
หอม
มันก็ยังมีความหอมคือเก่าแม่นบ่ นี่ตัวนี้บ่มีเหยื่อเลยเนาะค่ะเนาะ แสดงว่ากุ้งกินเบิดเลยแม่นบ่ตัวนี้
ถ้ามันเข้าหลายมันก็กินเกลี้ยง
อืม แสดงว่ากุ้งเขาดีเด้อค่ะนี่ เหลือแต่ก้อนหินนะคะ นี่ อันนี้ก็เหลือแต่ก้อนหินเนาะ เป็นหยังเราต้องเอาก้อนหินใส่นำค่ะนี่
เหยื่อมันจั่งบ่ลอย
อืม เอาก้อนหินใส่นำเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเหยื่อมันสิบ่ลอยเนาะ
ให้เหยื่อมันจมลงไปใน
เวลาเรา
ใต้น้ำ
เวลาเรา อั่น เพิ่นหยังก็ตุ้มแม่นบ่ เวลาเราตุ้มลงนี่ คันเราบ่ใส่ก้อนหินเหยื่อมันก็สิลอยขึ้นผิวน้ำนะคะ นี่
โอเค
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปลงทงเลยค่ะ ไปใส่ใส่กุ้งกันนะคะ ไป โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นแต่เช้าเราจั่งมายามกันเนาะว่า เราสิหมานบ่นะคะ โอเคค่ะ
มาเบิ่งกุ้งเต้นพี่น้องสดๆเลยค่ะ นี่ค่ะไปยามมาใหม่ๆใส่จักหลังค่ะนี่ใส่กุ้งนี่
สิบหลังครับ
ใส่สิบหลังเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่สิบหลังมื้อนี้ก็ ก็ได้แหน่อยู่ค่ะ พอได้มาก้อยอยู่นะคะนี่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีใส่
โอ้นี่หลังนี้ถูกอยู่ค่ะพี่น้อง บ้านเราก็สิเก็บบักหอยออกเนาะ นี่คัดบักหอยออกจากกุ้ง
นี่
โอ้หลังนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้มีอิหยังนี่ มีอิหยังติดมานำนี่ เคยอิหยังก็ปลารด นี่มีปลารดติดมานำ เอาเอาเหยื่ออิหยังใส่ค่ะนี่มันจั่งเข้าดีแท้
หัวอาหารปลาดุก
อ๋อใส่แต่หัวอาหารปลาดุกแม่นบ่
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่อิหยังหลายเดะ
อืม
ใส่แต่หัวอาหารปลาดุกว่าซั้น
อืม เป็นโลเลยต้อง เบิดแล้ว
นี่ค่ะหลังที่สิบนะคะ อ่า เทลงเลยค่ะ
อ่ะ
เพิ่นใส่สิบหลังค่ะพี่น้อง ใส่ตุ่มนะคะ ใส่ใส่ตุ่ม กับพอได้กว่าอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ ไต่ย้อยย้อยอยู่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่อาหารปลาดุกว่าซั่นค่ะ ใส่หัวอาหารปลาดุกนะคะ อันนี้เพิ่นก็สิมาคัดบักหอยออกนะคะ นี่คัดบักหอยออก อันนี้เป็นปลาลดค่ะปลาลด ได้มาตัวหนึ่ง บางมื้อก็ติดปลาคอแม่นบ่คะ
แม่นครับ
มื้อก็ติดฮอดปลาคอมาเดะนี่
แค่อยู่นี่ปลาบ่หลาย
บ่แม่นสิได้เป็นโลอยู่บ่คะนี่ ถ้าบ่โลก็เกือบเกือบโลเด้อนี่ ปลาหยังเขาเอิ้นนี่
ปลาอีรวย
อืม ติดปลาแบบนี้มานำตัวหนึ่งเนาะ
ปลาอีจน ปลาอีรวย
มาเด้อผู้ใดอยากกินก้อยกุ้ง <laughs> เต้นๆสดๆสุดโตเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ โอ้ ใส่ใส่ตุ้มสิบหลังเนาะค่ะเนาะนี่
แม่นครับ
ป๊าดเบิ่งเด้อค่ะ
สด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  สดมาก
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยว สิไปก้อยกุ้งก่อนนะคะ สิขอตัวไปก้อยกุ้งก่อน ฝากพี่น้องนะคะ กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่เด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ